เตรียมตัวตลาดแตกหาก MG จะเปิดศึกกับ Toyota Fortuner และ Isuzu Mu-X ด้วยคันนี้ เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ เพียงแค่กดปุ่มติดตามและกดกระดิ่งเพื่อให้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวรถอัปเดตก่อนใครจากพวกเราชาวที่สุด ในตลาดต่างประเทศ MG มีรถอยู่รุ่นหนึ่ง ซึ่งเอาไว้ต่อกรกับ Toyota Fortuner และรถประเภทเดียวกันกับ Isuzu Mu-X นั่นก็คือเจ้า MG Gloster ซึ่งเป็นรถที่ใช้พื้นฐานมาจากกระบะ MG Extender และมันก็เป็นฝาแฝดของ Maxus D90 ยี่ห้อรถยนต์ที่กำลังได้รับการตอบรับอย่างดีจากจีนและออสเตรเลีย ด้วยบุคลิกคล้ายกันแต่ปรับหน้าตาให้เหมาะกับความเป็นรถยุโรป ภายนอกตกแต่งด้วยกระจังหน้าทรงหกเหลี่ยม ไส้ในเป็นเส้นแนวนอน 3 ชั้นติดโลโก้ MG ออกแบบอยู่ในชุดกันชนหน้าขึ้นรูป พร้อมด้วยคิ้วช่วงล่างใต้กันชนหน้าฝังไฟตัดหมอกหน้าทรงตั้งเพื่อสะท้อนถึงความดุดันและไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบ LED ล้อลาย two-tone ขนาดใหญ่ 19 นิ้ว พร้อมยาง 255/55 R19 ไฟท้าย LED มีท่อไอเสียออก 2 ฝั่งแบบคู่ มิติตัวรถโดยรวมอยู่ที่ความยาว 4,985 มิลลิเมตร กว้าง 1,926 มิลลิเมตร สูง 1,867 มิลลิเมตร และระยะฐานล้อยาว 2,950 มิลลิเมตร ความจุถังน้ำมัน 75 ลิตร ซึ่งมิติโดยรวมยาวกว่าเจ้า Fortuner ถึง 190 มิลลิเมตร สูงกว่า 32 มิลลิเมตร และมีระยะฐานล้อที่ยาวกว่าถึง 205 มิลลิเมตร ที่น่าแปลกใจยิ่งกว่า ถึงแม้ว่ามันจะมีขนาดใหญ่ แต่น้ำหนักก็ไม่ได้หนักสุดในคลาส โดยเจ้า Gloster มีน้ำหนัก 2,000 กิโลกรัม พอดีเป๊ะๆ ส่วน ppv ทุกค่ายในไทยตอนนี้มีน้ำหนักทะลุ 2 ตันกันหมด Fortuner มีน้ำหนักอยู่ที่ 2,190 กิโลกรัม และ Ford Everest หนักอึ้งสุดในตลาดที่ 2,393 กิโลกรัม ขนาด Pajero Sport ที่เบาที่สุดในไทยตอนนี้ยังหนัก 2,083 กิโลกรัมเลย ดีไซน์ภายในสะท้อนความหรูหรา เอ๊ะ นี่มัน BM หรือเปล่าเนี่ย ด้วยแผงคอนโซลสไตล์ยุโรปเพื่อให้อารมณ์รถยนต์ MG จากอังกฤษ เบาะนั่ง 7 ที่นั่งหลังคาก็จะเป็นแบบ panoramic sunroof เบาะคนขับและผู้โดยสารด้านหน้าปรับไฟฟ้า 12 ทิศทางและ 8 ทิศทางตามลำดับ พร้อมมาตรวัดแสดงข้อมูลแบบ LED ขนาด 8 นิ้ว ตรงกลางให้จอสัมผัสขนาด 12.3 นิ้ว พร้อมลำโพง JBL 12 จุด จุกๆ รอบคัน พร้อมระบบเชื่อมต่อเวอร์ชันอัปเดตใหม่อย่าง MG iSmart 2.0 ระบบนำทางออนไลน์และสั่งงานด้วยเสียง อันนี้ก็ต้องมาดูกันว่ามันจะสามารถทำงานได้ดีกว่า iSmart ที่มีอยู่ในไทยหรือไม่ เพราะในตอนนี้ระบบมันยังฟังภาษาไทยไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่เลย
นี่ด้วยความที่รถมันยังใหม่อยู่มันจะจดจำเสียงคนที่เราใช้บ่อยที่สุดเนี่ยโอเค Hello MG ฉันอยู่นี่ เปิดหลังคาซันรูฟ อะไรคะ
ออปชั่นยังมาพร้อมกับกล้องรอบคัน 360 องศารองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมที่ชาร์จมือถือไร้สาย ประตูท้ายเปิดปิดไฟฟ้า ความจุสัมภาระท้าย 412 ลิตร เมื่อพับเบาะแถวตอน 3 ลงจะมีพื้นที่มากถึง 1,140 ลิตร และพับทั้งเบาะตอน 2 กับตอน 3 จะได้พื้นที่มากถึง 1,800 ลิตรเลยทีเดียว คนเยอะเหมือนกันนะเราเนี่ย นอกจากนี้ยังให้ไฟไดหมึก Ambient Light ไว้สร้างบรรยากาศในห้องโดยสารถึง 64 สี เวอร์ชันอินเดียมีขุมพลังให้เลือก 2 ตัว ซึ่งก็คือเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบคู่กำลังสูงสุด 218 แรงม้าที่ 4,000 รอบต่อนาที แรงบิด 480 นิวตันเมตร ที่ 1,500 ถึง 2,400 รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดจาก ZF โอ้โห เจ๋งนะเนี่ย พร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ มีโหมดปรับระบบขับเคลื่อนได้ พร้อมระบบล็อกเฟืองท้ายไฟฟ้า หรือ Electronic Differential Lock อีกตัวเลือกหนึ่งเป็นเครื่องยนต์ดีเซลแบบเทอร์โบเดี่ยวกำลังสูงสุด 163 แรงม้าที่ 4,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 375 นิวตันเมตร ที่ 1,500 ถึง 2,400 รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดจาก ZF เช่นเดียวกัน ขับเคลื่อนล้อหลังพร้อมช่วงล่างแบบ 5 Link Integral Suspension ระบบความปลอดภัยมาแบบครบครัน และเคลมว่าเป็นรถยนต์ที่มีระบบช่วยเหลือคนขับ ADAS Level 1 คันแรกในอินเดีย โดยจะมีฟีเจอร์อย่างเช่น ระบบควบคุมและปรับความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบแจ้งเตือนให้อยู่ในช่องทางเดินรถ และช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบป้องกันการพลิกคว่ำและลื่นไถลขณะเข้าโค้ง ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีและควบคุมการลื่นไถล ระบบช่วยเหลือการจอดแบบขนาน ระบบช่วยหยุดออกตัวบนทางลาดชัน ถุงลมนิรภัยคู่หน้า 6-8 ตำแหน่งขึ้นกับรุ่นย่อย และกล้อง 360 องศา สเปคฟังดูดีมากตามแบบฉบับของ MG แต่เมื่อมาเทียบกับคู่แข่งในบ้านเราล่ะ จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราจะพาไปดูรีวิวของอินเดียกันครับ โดยสื่อยานยนต์อย่าง Sixwheel ได้จับเจ้า Gloster มาชนกับ Toyota Fortuner และ Ford Endeavour หรือที่ชื่อว่า Everest ในบ้านเรามาเทียบกันในคลิปเดียว และพวกเขาได้ให้ความเห็นว่า หากคุณกำลังมองหารถที่ขับง่ายที่สุด MG Gloster ถือว่าตอบโจทย์มากที่สุด ระบบเกียร์ตอบสนองได้ smooth feeling พวงมาลัยถือว่าเบาที่สุดเช่นกัน ออปชั่นของ Gloster ถือว่าชนะแบบกินขาด ความหรูหราก็ถือว่าเกินความคาดหมายและหาตัวเทียบได้ยาก พื้นที่เบาะแถว 2 และแถว 3 ก็กว้างสุดในคลาส มี Leg Room และ Head Room ที่เหลือเยอะสุด สำหรับคนตัวสูงน่าจะนั่งคันนี้ได้สบายๆ มาซะเจ๋งขนาดนี้แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีข้อเสียเลย เพราะหากเทียบกับช่วงล่างกับ Ford Everest แล้ว จะเสียเปรียบในแง่ของการขับขี่และความนุ่มสบาย เพราะ Ford ทำได้คมกว่า ตอบสนองได้ดีกว่า สร้างความมั่นใจให้กับคนขับได้มากกว่า ในขณะที่ Gloster จะออกไปในทางแข็งกระด้างกว่านิดนึง และเข้าโค้งได้ไม่ดีเท่า สเปคเครื่องยนต์โดดเด่นที่สุดก็จริงตามสเปค แต่เมื่อมาลองขับจริงๆกันแล้ว เครื่องยนต์ของเจ้า Gloster ยังแรงสู้ Fortuner ไม่ได้ กลายเป็นว่าเครื่องยนต์ขนาด 2.0 ลิตรของคันนี้นั้น เล็กเกินไปหรือว่าแรงน้อยเกินไปเมื่อเทียบกับขนาดของมัน มันจึงอืดและกินน้ำมันที่สุดในคลาส โดยรวมแล้ว MG Gloster อาจจะอืดไปนิดสำหรับบางคน ช่วงล่างก็ไม่ได้เซ็ตมาให้ความมั่นใจกับคนขับหรือคนนั่งได้สบายเท่ากับคู่แข่ง แต่ก็แลกมากับออปชั่นที่ครบครันล้นๆ ขนาดตัวรถที่ยักษ์โคตรๆ ห้องโดยสารกว้าง ความหรูหราเกินราคา เทียบเท่าโรลส์รอยซ์ไหม ถือได้ว่าเป็นรถที่สร้างสีสันและน่าจับตามองเอามากๆ ถึงแม้ว่าจะเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างใหม่ในอินเดียก็ตาม หากเรามาดูยอดขายในอินเดียแล้ว Ford Everest สามารถเอาชนะ Toyota Fortuner คู่แข่งตัวฉกาจด้วยยอดขายในเดือนมิถุนายนที่ 892 คัน ส่วน Fortuner เสียแชมป์ตกมาเป็นอันดับที่ 2 โดยยอดขายจำนวน 549 คัน ส่วน MG Gloster ติดอยู่เป็นอันดับที่ 3 ของตลาดอินเดีย โดยมียอดส่งมอบไปราวๆ 306 คันในเดือนเดียวกัน ถือว่าไม่แย่เลยนะครับ ส่วนในตลาดไทย แน่นอนว่าหากนำเข้ามาขายจริงๆ จะต้องเจอกับเจ้าตลาดอย่าง Fortuner และ Ford เหมือนกัน ซึ่งการบุกตลาด ppv ในไทยไม่ใช่เรื่องง่ายๆ โดยยอดขายในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา Fortuner ทำยอดขายไปได้ถึง 1,114 คัน อันดับ 2 ตกเป็นของ Isuzu Mu-X ที่ 687 คัน ตามมาด้วย Pajero Sport ที่ 278 คัน ส่วน Everest ตกไปอยู่อันดับที่ 4 ที่ 250 คัน และมี Nissan Terra ที่รั้งท้ายแต่ยอดดีขึ้นมาอยู่ที่ 158 คัน ถึงแม้ว่าตลาดรถ ppv จะไม่ได้แข่งขันกันดุเดือดเลือดพล่านเหมือนรถปิกอัพ แต่ก็แข่งขันกันไม่เบา เจ้า MG Gloster มีสเปคและศักยภาพที่จะเข้ามาตีตลาดไทยได้ ด้วยขนาดตัวรถที่ใหญ่กว่า ออปชั่นที่อัดแน่น แปะโลโก้รถยุโรปก็ดูหล่อ แต่ตอนนี้ด้วยยอดขายกระบะของ MG Extender เองอาจจะยังไม่ได้เปรี้ยงปร้างมากนัก คงต้องให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ว่า MG จะตี segment สุดหินนี้ได้อย่างไร และจะนำเจ้า Gloster เข้ามาขายในไทยเมื่อไหร่ คุณล่ะมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนี้กันเลยครับ เป็นกำลังใจพวกเราในการทำคลิปต่อๆไป เพียงแค่กดปุ่มติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อให้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวรถอัปเดตก่อนใครจากพวกเราชาวที่สุดสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ